โอ้หมอคือฝดออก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 ดีแท้ละเจ๊
หมอเลือดดีดีอุ้ยตับ
หมอคือเดือดดีแท้
เลือดหมอเลือดดีดีได้เบาเท่า
เมนูอย่างไรเจ๊
ต้มส้มไก่
ต้มส้ม
ต้มส้มไก่
พี่น้อง
ก็สิว่างสันแม่ใส่บักขามอ่อนแม่บักขามอ่อนดีดี
ต้มส้มไก่บ้านพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ
ใส่บักขามอ่อน
ต้มยำไก่บ้าน นะครับเป็นต้มส้มแบบบ้านๆเฮา
ต้มส้ม ต้มบ้านๆใส่ใบบักขามอ่อนเจ๊กับสิโรยหอมหน่อยนึง
ใส่มะขามอ่อน อ่ะอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
นะพอกันย่ำครับย่ำมือที่เก่าพี่น้อง
เดือดดีก็ยัง
อยู่ที่ครัวบ้านเจลอตเตอรี่เอ้าไอ้ผ้าใบนี่เฮามันมันโยนบ่หรือตะวินมันถึงไหม
ค่ะ คือว่าอ๋อน้ำบ่ทันเอาออก
โอ้
ไว้โอ้ย
อ่าโอ้น้ำตกน้ำตกพี่น้อง
โอ้โอ้เป็นอย่างนอกบัดนี้ปิดหมอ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 ก็
ปิดมาปิดมาเฮาก็ได้เจปิดมาเฮาก็ได้ เออน้ำ
ว่าจะเป็นเห็นไอเอฟ
มือว่าน
ซี เพิ่นเห็นโอ้
มือว่านฝนตกท่านผู้ชมมือว่านฝนตกนะเพราะว่ามันเป็นผ้าใบพี่น้อง
ห้องบ่ได้เลยเบาเท่า
เออปิดฝาหม้อเฮาในเจ
โอ้ย
อืม
อืม
อ่าน้ำตกจะลงเอต้มยำไก่ <laughs> ต้มส้มไก่บ้านเจอ้าวพี่น้อง
โอ้พ่อมั่งพ่อพ่อพ่อก่อนพ่อ
อ่าสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง
โอ้โอ้
บ่าวเฒ่า Channel เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
นะครับ
มันไอเอฟ
คืนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่แหละครัวบ้านๆวิถีบ้านเฮาพี่น้อง นะครับมือว่านฝนตกน้ำมันเลยข้างผ้าใบนี่
แม่ แต่วิ่งมาแล้วออกเหยียบขาด
โอ้บ่มันเจแล้วจะเอาวิวไปนำบ่เห็ดกับเขาไปนำอ่าชมวิวน้ำตกไปนำ
โอ้
อ่าวันนี้ต้มยำ ต้มยำไก่บ้าน
เกี่ยวในห้องกัน
บ้านเฮาเอิ้นว่าเจมดังมันเสียงดัง
โอ้ยมันเสียงดังก็นี่แม่
เออ อ่าบ้านเฮาเอิ้นว่าเออ อ่าต้มสม
ต้มส้ม
ต้มสมไก่
แม่น
อ่าแล้วครับเมนูหยังไงเจมื้อนี้มีมีเมนูหยัง
ฮะสิก้อยหอย
ก้อยหอยเด้อพี่น้องเด้อนี่คุณนะ
เจ๊สิก้อยหอยไหม
ก้อยหอยหยังเจ
หอยเชอรี่ค่ะ
ก้อยหอยเชอรี่ก้อยหอยเด้อพี่น้องเด้อ
ล่างย่างดีเห็นเบาเถา
อ่า จะลงมือก้อยโอ้
แก้ว
ต้มสมต้องกินกับแก้วพริกผงพี่น้อง
แก้วพริกผง
ที่จริงเนี่ยต้องเอาน้ำซุปใส่อีกดิเจ เอาน้ำซุปใส่มันจังมันจังนัว
บ่ มันเห็นไปแน่นตรงเลงจังหน่อยบ่
มันจังนัวน้ำซุปพี่น้องนะครับถ้าเป็นเบ้าเท่าเบ้าเท่าจะใส่น้ำซุป อ่าใส่น้ำซุป อ่ามันจังนัว เจเราจะก้อยครับ ก้อยบักหอยท่านผู้ชม
เนี่ย
อันนี้น้ำเจแล้วไปใส่น้ำซุปได้จักหน่อย
ใส่จักหน่อย
นะครับวันนี้คุณนะ อ่า น้ำตกชมน้ำเมื่อวานฝนตกพี่น้องน้ำมันเลยข้างผ้าใบ
แม่น
นะครับผมเจแล้วมักแบบนี้นะแบบบ้านๆเฮานะคั่วมาลงโปงเปงเลยพี่น้องเด้อ เออเอาท่านผู้ชมนะครับคืนนี้นะครับจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชมนะพี่น้อง อสังนะครับอาจารย์สังได้พี่น้องเด้อนะครับสรุปโค้งสุดท้ายนะครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพิ่นให้ต้องงวดแล้วพี่น้องนะครับเพิ่นให้ต้องงวดมาแล้วหนึ่งชุดนะครับโค้งสุดท้ายจะมีอีกหนึ่งชุดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นถือว่ายังเดินดีงวดที่ผ่านมาสองนะครับมาแต่เลขเด่นพี่น้อง นะครับ งวดนี้เพิ่นให้ต้องงวดมาแล้วนะครับแล้วก็โค้งสุดท้ายจะอีกหนึ่งชุด นะครับเอาจังไปชมไปฟังน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับอาจารย์สัง นะครับท่านผู้ชม อ่างวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใส่ระบลาเข้าครัว
ยัง แต่ว่าแซ่บแซ่บเด้อนิ่ม
พี่น้องว่ามันเข้าครัวเบิดบริเจ้
บอบอเจ๊เจ๊เตรียมไว้แล้วเว้ากับเบ้าเฒ่าเพิ่นลืม
อ่าพี่น้อง อ่าก้อยบอกหอยบ้านเฮา นะครับในหม้อนี่กะ
แซ่บเด้เบ้าเฒ่า
อ่าต้มสมไก่ไก่บ้านพี่น้อง นะครับต้มยำไก่บ้าน บนบรรยากาศเจเราเอาวิวเอาบรรยากาศ น้ำตกธรรมชม เออเจแล้วหาเอ
ข้าวคั่ว
ข้าวครัวอืม
โอ้ยมาตกอยู่พี่
อ่าข้าวอืม
มึงดูคุณน่ะ
ข้าวครัวครับไว้คันก้อยหอยบ่มีข้าวครัวก็บ่แซ่บเลยเจ
บ่กินละเตี้ย
เออ
แซ่บเด้อเจ๊ซิมแล้ว
อ่า เอานะครับท่านผู้ชมจังไปชมไปฟังน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับไทยบรรยากาศนะครับผมให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งจากน้อยพี่น้องนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นมักเบิ่งได้พี่น้องเด้อแล้วก็ขอบคุณผู้ที่เพิ่นบ่มักเบิ่งก็มีบ่เป็นหยังพี่น้องบ่าวเฒ่าไทยเพราะได้เวลาจักหน่อยให้เห็นบรรยากาศนะครับย่ำค่ำย่ำแลงนะครับย่ำกลางคืนจะพอกันนี่แหละจักหน่อยพี่น้องนะครับเอาจังไปชมไปฟังน้ำกัน สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชม นะอสังนะอาจารย์สัง นะงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอาจารย์ให้มาตั้งแต่ตอนงวดแล้วท่านผู้ชมนะโค้งสุดท้ายนะจะมีอีกหนึ่งชุดนะครับเลขเด่นเลขวิ่งก็ถือว่าเดินดีแล้วพี่น้องเด้อ นะครับจับคู่กับ งวดเข่าก็มีนะครับงวดบ่เข่าก็มี นะครับ อ่า เวลานะครับจะสามทุ่มแล้วนะพี่น้องเนาะคลิปนี้บ่าวเท่าจะลงให้เช้าวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมเอาบ่าวเท่าก็ถือโอกาสนี้นะครับอวยพรนะพี่น้องเนาะอ่าวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นวันแม่นะพี่น้องเนาะบ่าวเฒ่าขออวยพรนะครับ ให้คุณแม่ทุกๆท่านนะครับผม เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ คุณแม่ทุกๆท่านเด้อนะครับผมนะครับขอให้นะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับผมคิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนานะครับเจริญรุ่งเรืองเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานนะครับผม นะครับ เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานนะไปสุขภาพแข็งแรงพี่น้องนะครับให้ร่ำให้รวยนะครับคุณแม่ทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอามาฟังมาชมน้ำกันนะครับผมอสังนะครับสรุปโค้งสุดท้ายสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อเฒ่าครับ
ครับ
ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกคนทุกท่านทุกพื้นที่เหมือนเดิมครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อเฒ่า
สวัสดีครับอาจารย์ครับอ่า
ครับ
อาจารย์ย้ำชุดที่ให้ตองวดน้ำแน่อาจารย์
ครับโค้งแรกผมให้ไปเก้าหนึ่งสองครับ
เก้าหนึ่งสองได้พี่น้องเด้อนะครับ
ครับเก้าสองเก้าหนึ่งหนึ่งสองครับ
ครับเก้าสองเก้าหนึ่งหนึ่งสอง
ครับผมเน้นไปที่เก้าเก้าสองครับ
เลข อ่าเน้นไปที่เก้าสอง
ครับ
เลขเด่นเลขวิ่งตัวไหนครับที่ให้ตรงวด
เก้าครับ
เก้าได้พี่น้องเด้อนะครับอันนี้ชุด
บ่มักตัวที่ผมจับคู่ให้อยู่นี่ก็หาตัวใส่เลขเก่าเลยครับ
อ่า ถามว่ามักตัวที่อาจารย์จับคู่ให้เห็นปะ
ครับผม
อ่านะครับวิ่งเก้า
มื้อนี้ผมก็ไม่มาอีกทางหนึ่งเหมือนเก่าครับ
ครับ อ่า
ที่เคยให้แหละครับ
ครับมีอีกหนึ่งชุดนะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับผม
เอาเลยเนาะว่าเถาเนาะ
อ่าครับลงเลย
สี่เจ็ดห้าครับ
สี่เจ็ดห้า
ครับ
อ่า สี่เจ็ดห้านะครับอีกหนึ่งชุดครับ
ครับสี่เจ็ด เจ็ดห้าสี่ห้าครับ
สี่เจ็ด เจ็ดห้า
ห้า สี่ห้าครับ
สี่เจ็ด แล้วก็สี่ห้าป่ะครับผม
ครับ
อ่าเอา
วิ่งเจ็ดเด้อพี่น้องตัวนี้
อ่า ชุดนี้วิ่งเจ็ด
ครับ
นะครับ
ผมมักเลขท้ายสามตัวแห้งๆเด้อพี่น้องเด้อสี่เจ็ดห้าวันนี้
ครับให้หาลอตเตอรี่ไว้เล่นป่ะ
ในใจผมครับ หาไว้เลยครับเห็นลอตเตอรี่จัดไปเลย
อ่า ครับ โอ
อัน้ผิดพลาดประการใดผมขอโทษขออภัยพี่น้องหลาย
ชุดเก้าหนึ่งสองกับสี่เจ็ดห้านี่เน้นหางใด
เอา ซ้ำๆกันครับ
เด่นซ้ำกัน
แต่ตัวนี้ผมมัก สามตัวสี่ข้างขวดนะครับเด้อ
อ่า
สี่เจ็ดห้านี่
คิด อ่าสี่เจ็ดห้านี่มักคิดว่าจะมาเลขท้ายสามเลขท้ายสามตัวของลอตเตอรี่
ครับ สาม ครับ ครับ
โอ้ให้เน้นให้เน้น
ผมมักแห้งกับเลขท้ายสองตัวครับ
สองตัวเน้นตัวไหนครับสองตัว
ครับ เจ็ดห้าครับ
วงกลมที่เจ็ดห้า
ครับ
ตัวร่องตัวไหน
เอาสายยาวไปเลย
ตัวร่องตัวไหนชุดนี้
สี่เจ็ดครับ
ตัวร่องสี่เจ็ดเพราะว่าเด่นเจ็ดนะอ่า
ครับ มาแท้ครับ
อ่า ชุดแรก
บ่เท่าบ่เท่าฟันได้ดีปานต้องมาแท้
<laughs> อ่า ต้องมาแทนอาจารย์
ครับ
เอาธรรมาจะมา เจ็ดสองแปดตัวครับธรรมา
ผมว่ามัน ดังแห้งปวดบ่เท่า
<laughs> อ่า เอานะครับท่านผู้ชมหามักได้พี่น้องเด้อแต่ว่าอาจารย์เพิ่นเพิ่นก็มั่นใจนะครับให้ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยสี่เจ็ด
เห็นจับไปเลยพี่น้องสี่เจ็ดห้าพี่น้อง
อ่า ชุดแรกครับมั่นใจให้กัน
ครับ
อ่าแต่ว่าท่านผู้ชมนะครับถ่าย เอฟ ซี บ่มักได้อพี่น้องเด้อบ่มักชุดที่อาจารย์เพิ่นจับให้นะครับผู้ใดมีเลขติดแม่นๆจับมาใส่เก้ากับเจ็ดนะครับเลขวิ่ง เก้ากับเจ็ดนี่ตัวใดเด่นกว่ากันหรือเด่นเด่นเท่ากัน
เอา มันมีโอกาสมานำกันได้บ่เท่า
อ่าเด่นซ้ำกัน
คือผมครับคือผมมักทั้งสองคนเลยครับนี่
อ่า นะครับ เพิ่นก็มักทั้งเก้าทั้งเจ็ดได้พี่น้องเด้อนะครับถ้าบ่มักชุดที่อาจารย์เพิ่นจับคู่ให้นี่ก็หาตัวมาติดติดเก้ากับเจ็ด เลขเด่นเพิ่นเดินดีที่พี่น้องนะครับเลขเด่นเลขวิ่งเดินดี อ่า
งวดนี้ผมก็มั่นใจบ่พลาดเด็กครับเลขวิ่งผมครับ
อ่า คิดว่าต้องมีติดเก้ากับเจ็ด
ครับ
อ่า เอานะครับท่านผู้ชม นะครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับโค้งสุดท้ายนะครับอาจารย์สังพี่น้องงวดจับคู่เขานี่ก็มาตัวเน้นตัวเด่นเพิ่นได้เด้ อ่ามาตัวเน้นเลยเด้ถางวดจับคู่เขา นะครับงวดจับคู่บ่เขาต่อเลขเด่นเลขวิ่งก็ยังเดินดี อ่านะครับเก้าหนึ่งสองนี่ วงกลมให้ที่เก้าสองนะอาจารย์เนาะ
ครับ
ตัวรองคือเก้าหนึ่ง อ่า
ครับอย่าลืมกลับตัวไว้เด้อพี่น้องเด้อ
อ่า หนึ่งสองนี่เพิ่นก็ให้เป็นตัวรองให้กันพี่น้องเพิ่นให้เก้าหนึ่งสองตาเด่นที่เก้าสองร่องร่องเก้าหนึ่งกับหนึ่งสองเพราะว่าเพิ่นเด่นเก้าเพิ่นเลยเอาเก้าเป็นตัวเด่นเก้าสองเป็นตัวเด่น อ่าแล้วก็โค้งสุดท้ายสี่เจ็ดห้า นะครับเจ็ดห้าตัวเด่นตัววงสี่เจ็ดตัวร่อง นะครับสี่ห้าตัวกันมาเบิ่งน้ำกัน อ่ะท่านผู้ชมนะครับ อาจารย์สังได้พี่น้องเด้อนะครับผม สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมงวดที่ผ่านมามาแต่เหล็กเด่นเหล็กวิ่งสองมาอยู่ได้พี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมามาสอง นะครับงวดนี้นะครับเพิ่นให้ต่องวดนะครับเหล็กเด่นเหล็กวิ่งคือเก่าเก้าหนึ่งสองนะครับชุดที่ให้ต่องวด นะครับโค้งสุดท้ายนะครับให้เจ็ดไม่อีกตัวหนึ่งพี่น้องเหล็กเด่นคือเก่ากับเจ็ดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเบาเท่าขีดให้นะพี่น้อง นี่ครับท่านผู้ชมเก้ากับเจ็ด นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับเด่นที่เจ็ดมากพี่น้องนะครับผมสี่เจ็ดห้า นะครับชุดนี้เพิ่นมักเลยเพิ่นมาหาลอตเตอรี่ไว้เลยพี่น้อง นะครับเพื่อมารางวัลเลขท้ายเลขท้ายสามตัวเพิ่นว่า นะครับเจ็ดห้าสี่เจ็ดสี่ห้าวงกลมที่เจ็ดห้านะครับชุดที่ให้ต่องวดเก้าหนึ่งสองวงกลมที่เก้าสองนะครับตัวรองเก้าหนึ่งนะครับกับหนึ่งสอง นะครับสี่เจ็ดห้านะครับวงกลมที่เจ็ดห้าร่องสี่เจ็ดกับสี่ห้าได้พี่น้องเด้อนะครับกับตัวไว้ด้วย นะครับชุดสามตัวทำช่วงเก้าหนึ่งสองสี่เจ็ดห้านี่หาลอตเตอรี่ไว้เลย นะครับอ่า แต่ว่ามักสี่เจ็ดห้านี่มักคักบ่ครับอาจารย์
มักคักครับ
อ่าเอานะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอนะครับตัวเด่นตัวเน้นเพิ่นก็คือเก้าสองกับเจ็ดห้า นะครับตัวร่องกับเก้าหนึ่งสี่เจ็ด อ่าหนึ่งสองสี่ห้านะครับท่านผู้ชมเอาแค่สี่คู่นี่ก็ได้พี่น้องเก้าสองเจ็ดห้าเก้าหนึ่งสี่เจ็ด อ่าหรือผู้ใดมักหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองกับสี่ห้าก็ติดไว้ นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับอาจารย์สัง นะครับผม มั่นใจต้องมีเก้ามีเจ็ดมาครับงวดเนี่ย
มั่นใจครับต้องมีมาให้เห็นครับ
อ่า นะครับอาจารย์เพิ่นว่าตรงนี้ติดเก้าติดเจ็ดได้พี่น้องเด้อ นะครับชุดสามตัวเก้าหนึ่งสองกับสี่เจ็ดห้าอืม แต่ว่าเน้นเก้า
สี่เจ็ดหาหายแล้วพี่น้อง
สี่เจ็ดห้าเนี่ย
ครับ
เอา หาไว้ได้พี่น้องได้สี่เจ็ดห้านะครับแสดงว่าเพิ่นเน้นชุดนี้นะครับผม
ครับผมมาแข้งครับ
อ่า เอานะครับจะรบกวนอาจารย์อาจารย์สั้นนี่แหละครับผม
ครับให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับอาจารย์
ครับกับบ่เฒ่าครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับบ่เฒ่าครับ
ครับขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงที่กันครับผมให้ เอฟซีเฮงๆนะอาจารย์เนาะครับครับสวัสดีครับ
ครับสาธุครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับผม นะครับท่านผู้ชม อาจารย์สัง นะครับ บ่าวเฒ่ากะ ขอบคุณอาจารย์สังพี่น้องนะครับผม ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูนะครับ ที่เป็นให้แนวทางมาได้พี่น้องเด้อนะครับเป็นแนวทาง เลขคำนวณแน่เลขธูป เลขฝันท่านผู้ชม นะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจเฮาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนได้อพี่น้องเด้อนะครับงวดเขาก็มีนะครับงวดบ่เขาก็มีนะครับทุกเซียนนะครับทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาอาสุขุสุคนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับผม สุขภาพแข็งแรง นะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนให้โชคให้หมานให้เฮงๆให้ร่ำให้รวยนะครับพบกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ